สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่สิบสามกันยายนคศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยวันลุมพินีนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.นะครับเป็นต้นไปช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณยิงสดถึงบ้านท่านนะครับมวยสามยกนะครับ มาเริ่มคู่ที่หกในรายการนะครับซึ่งเป็นคนไทยชกกับชาวต่างชาติในวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนนทกิจตอหมอศรีนะครับจอมบู๊ครับฝีมือแก่งจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมานะครับดีกรีก็เป็นแชมป์รุ่นเวลเตอร์เวทประเทศไทยนะครับก็วันนี้เจอกับทางด้านโซเนอร์เซนนะครับก็เป็นมวยพันดุจากตุรกีวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน นนทกิจตอหมอศรีนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านโซเนอร์เซนนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหก ขาดไปจุดสี่เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีลุมพินีกมสองรามอินทรานะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านโซเนอร์เซนนะครับเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงใหญ่ยาวหนาปึกครับนี่คือสไตล์การชกของด้านโซเนอร์เซนนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนน เสียงข้างมากนะครับแพ้คะแนนยอดภูผาวิมาแอร์นะครับวิมานแอร์เมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่วันลุมพินีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านโซเนอร์เซนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านนนทกิจต่อหมอศรีกันบ้างนะครับก็เพิ่งจะกลับมาชก ไฟแรกในรอบปีนะครับในรอบสี่ปีนะครับวันนี้จะแจ้งเกิดได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับ สไตล์การชกก็เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงอาวุธครบเครื่องเก่าเก๋าเกมฝีมือดีกว่าแน่นอนครับแต่ถ้าว่ายืนระยะจะเป็นรองครับแต่ถ้าว่าผมยังเชื่อในฝีมือมวยของนนทกิจวันนี้จะฝ่าวงล้อมไปได้ครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดไม่ต้องพูดถึงนะครับก็ไปชนะคะแนน โคกิไซโตะเมื่อที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่วันลุมพินีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านนนทกิจตอหมอศรีนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านนนทกิจตอหมอศรีนะครับผมมองว่าความเป็นมวยดีกว่าแน่นอนน่าจะเอาตัวรอดไปได้ครับคู่ที่หกในวันนี้ผมออกไปที่นนทกิจตอหมอศรีไปดูคู่ต่อไปครับ มาถึงคู่ที่เจ็ดในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกาญจนาสิริสิทธิ์นายกวัยลำปามนะครับหรือปอนิพนพันธ์นะครับก็วันนี้เจอกับทางด้านน้องฟ้าใสท็อป พี เค แสนชัยนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านกาญจนาสิริชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้าน น้องฟ้าใสท็อป พี เค แสนชัยนะครับชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่ลุมพินีกมสองรามอินทรานะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านน้องฟ้าใสท็อป พี เค แสนชัยครับก็เป็นมวยฝีมือนะครับครบเครื่องนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ทว่าเสียเปรียบรูปร่างครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านน้องฟ้าใสท็อป พี เค แสนชัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของด้านกาญจนาสิริสิทธินายกวัยลำปางกันบ้างครับลำปามกันนะครับสำหรับ สไตล์การชกเขานะก็เป็นมวยสูงยาวครับฝีมือดีฝีมือครบเครื่องครับนอกได้ในมีหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนเชียร์แฟร์เทคนักชกจากอิสราเอลนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่แฟร์เทคไฟนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านกาญจนาสิรินะครับสำหรับมวยคู่ที่เจ็ดในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านน้องฟ้าใสท็อป พี เค แสนชัยนะครับครับนี่คือคู่ที่เจ็ดในรายการนะครับผมออกไปที่น้องฟ้าใสนะครับท็อป พี เค แสนชัยจัดไปอย่าให้เสียนะครับ มาถึงคู่ที่แปดในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านช่างทองเอ็มยุเด่นนะครับนักชกจากจังหวัดกระบี่ลูกศิษย์ของบางหยานเอ็มยุเด่นนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group นะครับอยู่กับเสียตองกับเสียเหลี่ยม เอฟ เอ Group นะครับ วันนี้เจอกับทางด้านอีสานเหนือต่อต้นเจริญหรือโชติบางแสนเก่านะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน ช่างทองเอ็มยูเด่นนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านอีสานเหนือต่อต้นเจริญนะครับ ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ ขาดไปจุดหกเช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีลุมพินีกมสองรามอินทรานะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านอีสานเหนือต่อต้นเจริญนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีอาวุธหนักอาวุธแรงแต่ทว่าเสียเปรียบรูปร่างครับนี่คือสไตล์การชกของน่านอีสานเหนือต่อต้นเจริญนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนสิงห์ชอโชคมีชัยนะครับสอโชคมีชัยนะครับเมื่อวันที่สามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านอีสานเหนือต่อต้นเจริญนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านช่างทองเอ็มยุเด่นกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านช่างทองเอ็มยุเด่นนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บครับฝีมือดีครับขวางหน้าดันแทงแต่ถ้าว่าความหนักเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของด้านช่างทองเอ็มยุเด่นนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนช้างศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านช่างทองเอ็มยุเด่นนะครับสำหรับมวยคู่ที่แปดในวันนี้นะครับผมชอบไปที่มวยตัวใหญ่นะครับขวางหน้าดันแทงแล้วก็ศอกคมวันนี้น่าจะเบียดเสียดสีไปไปเข้าวินแน่นอนนะครับคู่ที่แปดผมออกไปที่ทางด้านช่างทองเอ็มยุเด่นนะครับ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่เก้ากันต่อครับ มาถึงคู่ที่เก้าในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างด้านคอปเตอร์สอสมหมายหรือ ที บี เอ็ม ยิมนะครับนักชกจากจังหวัดกระบี่ซ้อมในค่ายมวยสอสมหมายทุ่งบางกะปินะครับวันนี้เจอกับทางด้านแมมมอสสอสละชีพหรือลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับนักชกจากจังหวัดสระบุรีซ้อมในค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านคอปเตอร์สอสมหมายนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านแมมมอสสอสละชีพชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสอง ขาดไปจุดแปดนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีลุมพินีกมสองรามอินทรานะครับสำหรับสไตล์การชกของนั่นแมมมอสสอสละชีพนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับนอกได้ในมีในความไวดีกว่าครับเหลี่ยมตัวดีกว่าครับอาวุธหนักแรงครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นแมมมอสสอสละชีพนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านแมมมอสสอสละชีพนะครับก็ไปชนะคะแนนไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านแมมมอสสอสละชีพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านคอปเตอร์สอสมหมายกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านคอปเตอร์สอสมหมายนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับ นอกได้ในมีเข่าในเหนียวแน่นวันนี้ได้ลอยกว่านิดหน่อยครับนี่คือสไตล์การชกของด้านคอปเตอร์สอสมหมายนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของด้านคอปเตอร์นะครับก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านแสนสนเอราวัณในยกที่สองเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สงขลานะครับ ครับนี่คือ ฟอร์มล่าสุดของน่านคอปเตอร์สอสมหมายนะครับ สำหรับมวยคู่ที่เก้าในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านแมมมอสสอสละชีพนะครับหนักแรงทุกลูกทุกดอกเหลี่ยมตัวดีชั้นเชิงดีฝีมือครบเครื่องวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้คู่ที่ สิบ คู่ที่เก้านะครับโทษทีในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านแมมมอสสอสละชีพ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สิบกันต่อครับ มาดูคู่ที่สิบในรายการนะครับเป็นการพบระหว่างด้านวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือบ้านสวนบิ๊กโต้งปากช่องหรือพอวิเศษยิมนะครับนักชกจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้เจอกับทางด้านดาลิลาวาซิลิคินนะครับก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านวัชรพลพีเคแสนชัยชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านดานิรานะครับวาซิลิคินนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ลดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีลุมพินีกมสองรามอินทรานะครับสำหรับดาลินาวาซิลิคินนะครับ ก็เป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับแล้วก็ลอยกว่าใหญ่กว่าหนากว่ากว่าหนักแรงครับแต่ความเป็นมวยเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านดานิลานะครับวาซิลิคินนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านวัชรพลพีเคแสนชัยนะครับก็เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงเตะขาต่อยหมัดครับเหลี่ยมเชิงดีความเป็นมวยดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะ ที เค โอ หนึ่ง เพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่วันลุมพินีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านวัชรพลพีเคแสนชัยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สิบในวันนี้นะครับผมก็ออกไปทางด้านวัชรพลพีเคแสนชัยนะครับผมมองว่าความเป็นมวยดีกว่าหนักแรงเหมือนกันลุ้นนับลุ้นน็อกได้เหมือนกันคู่ที่สิบผมออกไปที่วัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิม จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สิบเอ็ดกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สิบเอ็ดนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรลำพูนหมวดดับลำปางหรือบำรุงสิทธิ์หรือฟุกเทศบาลสีเตี้ยยิมนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนซ้อมที่โรงเรียนกีฬาลำปางนะครับวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่านะครับสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังหรือเลิศชัยเอราวัณนะครับนักชกจากจังหวัดปัตตานีนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรลำพูนหมวดดับลำปางชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ขาดไปจุดแปดครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีลุมพินีกมสองรามอินทรานะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงผิว ครับเหลี่ยมเชิงดีเข้าไวออกไวตีหัวเข้าบ้านครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนฉลามขาว พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จังหวัดสงขลานะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของน่านเพชรลำพูนหมวดดับลำปางกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรลำพูนหมวดดับลำปางนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับเหลี่ยมเชิงดีเข่าในเหนียวแน่นครับแต่ถ้าว่าความไวเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรลำพูนหมวดดับลำปางนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะ ที เค โอ หนึ่ง ศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์เมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่วันลุมพินีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของน่านเพชรลำพูนหมวดดับลำปางนะครับสำหรับมวยคู่ที่สิบเอ็ดในวันนี้นะครับผมยังว่างมองว่าเป็นหนังม้วนเก่านะครับผมออกไปที่ทางด้านสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบัง จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ที่สิบสองซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่เอกในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่ที่สิบสองในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านก้องชัยชไหนดอนเมืองนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้บู๊กับทางด้านอาเมียอับดุลมุตลิมอฟนะครับนักสู้จากรัสเซียนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านก้องชัยชไหนดอนเมืองชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้าน อาเมียอับดุลมุตลีมอฟนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีลุมพินีกมสองรามอินทรานะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านอาเมีย ครับอับดุลมุตลีมอฟนะครับเป็นมวย อาวุธหนักอาวุธแรงได้ใหญ่ได้หนานะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับมีทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่าครับและก็แข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านอาเมียอับดุลมุตลีมอฟนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับไปแพ้คะแนนแบบไม่เอกฉันท์นะครับแพ้ให้กับทางด้านเพชรน้ำงาม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่วันลุมพินีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านอาเมียอับดุลมุตลีมอฟนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้าน ก้องชัยชไหนดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงเข่าในเหนียวแน่นหมัดศอกแรงหัวใจใหญ่กว่าตับครับนี่คือสไตล์การชกของด้านก้องชัยชไหนดอนเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้ ที เค โอ หนึ่งนะครับให้กับทางด้าน อั อัคลามนะครับฮามิดีเมื่อที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่วันลุมพินีนะครับวันนั้นอาจจะพลาดวันนี้จะแจ้งเกิดได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของน่าน ก้องชัยไฉนดอนเมืองนะครับสำหรับมวยคู่ที่สิบสองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านก้องชัยไฉนดอนเมืองนะครับวันนี้ฟิตมาดีฟิตมาสู้ฟิตมาแจ้งเกิดครับคู่ที่สิบสองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านก้องชัยไฉนดอนเมือง จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ